เรื่องราวของหน่วยข่าวกรองตำรวจที่ต้องส่งมือดี มีไหวพริบ ฉลาด คิดนำโจรเป็นหนึ่งก้าวเสมอ กับภารกิจแฝงตัวเข้าไปในแก๊ง เพื่อโค่นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุด เรื่องราวของซีรีส์ The Asset ปี 2025 ก็มีทั้งหมด 6 EP คลิปนี้ EP ที่ 1 กับ 2 เรื่องราวจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็ไปฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นบนเครื่องบินลำหนึ่ง ในตอนที่เครื่องบินกำลังจะขึ้นนั้น ชายคนหนึ่งมีท่าทีอึดอัด และเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย เขาเอามือกุมท้องและทำท่าจะอ้วก ด้านชายที่นั่งบริเวณด้านข้าง จึงรีบเรียกแอร์โฮสเตสให้เข้ามาช่วย ด้านชายคนที่ปวดท้องอยู่นั้น ก็ได้บอกว่ามีแป้งที่เป็นยาเสพติดอยู่ในท้อง ไม่นานนักเขาก็เริ่มน้ำลายฟูมปาก ในเวลาต่อมา ฟอร์เก้หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการสายลับของ FET หรือหน่วยข่าวกรองตำรวจก็เดินทางมาถึงสนามบินเรียบร้อย เขาได้มากับหัวหน้าเขาที่มีชื่อว่าเจนเซ่น เจนเซ่นได้สั่งให้ฟอร์เก้ส่งเจ้าหน้าที่มือดีมาสืบเรื่องนี้ ในตอนแรกฟอร์เก้ก็มีท่าทีต่อต้านเนื่องจากว่าเขานั้นเพิ่งเสียสายลับในทีมไปทว่าเจนเซ่นเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว พร้อมกับสั่งให้ฟอร์เก้ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ตัดภาพไปที่ตำรวจกลุ่มหนึ่ง พวกเขา standby อาวุธครบมือและได้บุกเข้าไปในห้องพักแห่งหนึ่ง พวกเขาทำการจับกลุ่มคนที่อยู่ในห้องนั้น ด้านเทียรินที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่สาวผมบลอนด์ก็ตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างนิวเซนกำลังจะเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเนี่ย เธอก็รีบตะโกนห้ามไว้ แต่มันก็ช้าเกินไปสุดท้ายแล้วนิวเซนก็ถูกชายคนหนึ่งจับตัวไปครับ พร้อมกับมีเสียงประกาศดังขึ้น ว่าตอนนี้การฝึกจบลงแล้ว หลังจากฝึกเสร็จเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ได้มารวมตัวกัน แน่นอนครับว่าการฝึกในครั้งนี้ครูฝึกก็ตอบว่าพวกเขาว่าไม่มีการพัฒนาขึ้นเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะโดนสั่งให้แยกย้ายไปทำความสะอาดพื้นที่ฝึกกัน ไม่นานนักฟอร์เก้ก็ได้เข้ามาถึงและพูดคุยกับครูฝึกว่าต้องการเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถโดดเด่นและยังสาวอยู่ ระหว่างการพูดคุยครูฝึกก็แนะนำให้เขาได้รู้จักกับสาวสวย3คนโดยคนสุดท้ายก็คือเทียครูฝึกระบุว่าเทียไม่ได้มีร่างกายแข็งแรงเหมือนกับ2คนก่อนหน้านี้ แต่เทียเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบ งานนี้ฟอร์เก้ที่ได้ฟังก็สนใจรับเทียมาร่วมทีมด้วย ตัดไปด้านเทียที่กำลังนั่งฟังเพลงอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในร้านซักรีดอยู่นั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วย และได้ชวนเทียไปเดท แต่เทียเองก็รู้ว่าชายหนุ่มคนที่ว่าเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว เพราะเธอเห็นบาร์อยู่ในเครื่องซักผ้าเขา จะเห็นได้ว่าเทียเป็นคนช่างสังเกตและฉลาดเอาการมากๆครับ หลังจากนั้นเทียก็ได้ไปรวมตัวที่ชมรมบำบัดอาการติดยาเสพติด เธอได้เล่าให้กับทุกคนฟังว่าเธอสามารถเลิกยาเสพติดมาได้ 6 ปีแล้ว แต่ทว่าการใช้ชีวิตไปกับการฝึกมันก็ทำให้เธอรู้สึกเบื่อเล็กน้อย และเริ่มคิดถึงการปาร์ตี้ขึ้นมาตัดภาพไปที่ครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วย3พ่อแม่ลูก ซึ่งคนพ่อก็มีชื่อว่ามิลานชลานีภรรยาของมิลานมีชื่อว่าแอชลีย์ชลานีทั้งสองคนมีลูกสาวสุดน่ารัก ซึ่งก็มีชื่อว่าโซเฟียชลานีในวันนี้ทั้ง3คนตั้งใจจะออกไปกินข้าวนอกบ้านกัน แต่เมื่อเห็นข่าวเรื่องแป้งขึ้นมา ใบหน้าเขามันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ภรรยาเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติ แต่มิลานก็บอกไปว่าวันนี้เขาจะขอแวะไปหาน้องชายสักหน่อยนะต่อมามิลานก็ได้เข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็ดูอโคจรมากๆครับ เขาจอดรถไว้ข้างหน้า โดยบอกให้ภรรยากับลูกรออยู่ในรถ จากนั้นมิลานก็ได้เข้าไปในอาคารกับนิโก้ ซึ่งนิโก้ก็เป็นผู้ช่วยคนสนิทเขา จากนั้นเขาก็ขึ้นลิฟต์และได้เข้าไปในห้องพักห้องหนึ่งครับ โดยข้างในก็มีบัมบี้ที่กำลังจัดปาร์ตี้กับเพื่อนกัน และเราก็ได้รู้ว่าบัมบี้เนี่ยเป็นน้องชายของมิลานครับ ระหว่างการปาร์ตี้มิลานที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว ก็ไล่ทุกคนออกไปซะ และถามกับบัมบี้ไปว่าเรื่องบนเครื่องบินเนี่ยเป็นฝีมือของนายใช่ไหม บัมบี้ก็บอกกลับไปว่าพี่บอกเองนะ ว่าไอหมอนั่นเป็นสายสืบ ด้านโอมาที่เป็นเพื่อนคนดำของบัมบี้ที่อยู่ข้างในนี้ ก็ได้ช่วยพูดแก้ต่างให้กับเขา แต่มิลานที่โกรธอยู่แล้วก็ด่าบัมบี้กับโอมาไป ว่าทำไมไม่จัดการแบบเงียบๆจะทำให้ออกข่าวครึกโครมไปทำไม โดยการที่มิลานมาพูดคุยในครั้งนี้ เขาก็ให้โอกาสบัมบี้ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย เพราะถือว่าบัมบี้เป็นน้องชายเขา ก่อนจะสั่งให้บัมบี้ไล่โอมาออกไปซะ เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นหน้ามันอีกต่อไปแล้ว ส่วนฟอร์เก้ก็นำประวัติของเทียไปเสนอกับเจนเซ่น เจนเซ่นที่เช็คประวัติก็ไม่เห็นด้วย เนื่องจากว่าเทียยังไม่เคยผ่านการฝึกการเป็นสายลับ แต่ฟอร์เก้ก็ยืนยันว่าจากประวัติของเทียและตัวตนของเธอนั้นมันเหมาะสมกับงานนี้ ฟอร์เก้ก็ได้บอกประวัติของเทียว่าเธอมีเรื่องราวชีวิตที่ไม่ดีนัก แม่ติดเหล้าและตัวของเทียเองเนี่ยก็เคยคบกับเจ้าพ่อค้ายาเสพติดมาก่อน นั่นเลยแปลว่าเธอเองก็เคยคลุกคลีอยู่ในวงการนี้ แต่ประวัติของเธอขาวสะอาดไม่เคยทำผิดกฎหมายอะไรนอกจากนั้น แถมตอนนี้เธอก็บำบัดอาการติดยาจนสามารถสอบเข้าโรงเรียนตำรวจได้แล้ว จากข้อมูลที่เล่ามาฟอร์เก้ก็พยายามบอกว่าตัวเทียเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดครับ ในเวลาต่อมาเทียก็ถูกคุณครูในโรงเรียนตำรวจเรียกพบ เขาแสดงความเสียใจต่อเทีย และบอกว่าเทียจำเป็นต้องออกจากโรงเรียนแห่งนี้ โดยอ้างว่าทางการได้ตรวจพบข้อมูลบางอย่างของเทีย และไม่สามารถให้เธอเรียนต่อไปได้ งานนี้เทียก็คนงงและไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น เธอเลยต้องกลับออกมาอย่างหัวเสียไม่น้อย เมื่อเทียกลับมาถึงบ้านได้ไม่นานนัก เพื่อนบ้านเก่าก็โทรมาบอกว่าแม่เทียหกล้มและได้รับบาดเจ็บ เทียก็ยืนยันว่าจะกลับไปเยี่ยม จากนั้นเทียก็เดินทางกลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้านครับ เราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของสองแม่ลูกดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แม้เทียจะกลับมาเยี่ยม แต่แม่ของเธอก็ดูไม่ดีใจเลยแม้แต่น้อย ซึ่งตอนนี้แม่ของเธอก็รู้เรื่องที่ตัวเธอโดนไล่ออกมาจากโรงเรียนตำรวจเรียบร้อย จึงบอกให้เธอไปทำงานเป็นแคชเชียร์ แต่เทียเองก็ไม่ได้ฟังที่แม่พูดเช่นกันครับ แม่เลยตอบว่าเธอว่าอย่าคิดว่าตัวเองหัวสูงกว่าคนอื่นนะ ต่อมาเทียก็มาทำเรื่องลาออก จะเห็นได้ว่าตอนนี้ฟอร์เก้ได้มานั่งคุยกับเธอด้วย ซึ่งเทียก็ไม่ได้ไว้ใจฟอร์เก้และพูดจาไม่ดีกลับไป ฟอร์เก้จึงย้ำว่าเขาไม่ใช่คนที่เทียจะใช้น้ำเสียงพูดด้วยแบบนี้ พร้อมบอกให้เทียไปเจอเขาที่คาเฟ่โรเซนกอร์เด้นในอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้ แม้ว่าเทียจะยังไม่วางใจฟอร์เก้นัก แต่ด้วยความสงสัยเทียก็ยอมไปคาเฟ่ที่ว่านั้น พอนั่งลงฟอร์เก้ก็ถามเทียว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่บ้านสองคนเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงให้ตอบมาทันทีครับ และยังมองไปถึงนิสัยเบื้องลึกว่าพวกเธอเป็นคนที่ขี้อวดครับเพราะชอบแยกของใส่ถุงช้อปปิ้งหลายใบ เพื่อให้ผู้คนมองว่าทั้งสองคนมีนิสัยร่ำรวย ด้านฟอร์เก้ที่ได้ฟังก็ได้มอบหมายงานแรกให้กับเทีย นั่นคือการให้เธอเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงสองคนนั้น และต้องได้ชื่อกับเบอร์ก่อนที่ตัวเขาจะกินอาหารเสร็จ แน่นอนครับว่างานนี้ตัวของเทียสามารถทำได้จริงครับ หลังจบงานฟอร์เก้ก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับเทียเอาไว้ พร้อมบอกไปว่าถ้าเกิดเธอต้องการทำงานให้ตำรวจให้มาตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้ ตัดกลับไปที่บัมบี้ที่เป็นน้องชายของมิลานตอนนี้ มันก็กำลังกินมื้อค่ำกับโอมาเพื่อนของมัน ซึ่งในตอนนั้นนิโก้ลูกน้องคนสนิทของมิลานก็ได้เข้ามา บัมบี้ที่เห็นนิโก้ก็มีท่าทีอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าโอมาเพื่อนเขายังอยู่ที่นี่ ส่วนนิโก้ก็ไม่รอช้าลากโอมาเข้าไปในห้องน้ำและจัดการซัดใส่มันจนเละก่อนจะออกมาขู่บัมบี้ว่าให้เชื่อฟังมิลานพี่ชายของนายด้วยเพราะเขาเคยพูดไว้แล้วว่าไม่อยากเห็นหน้าไอ้นี่อีกครับส่วนเทียเองก็ได้มาเจอกับฟอร์เก้และเจนเซ่นตามนัด พอเจอหน้ากันเจนเซ่นก็ถามเรื่องชายที่เสียชีวิตบนเครื่องบิน พร้อมกับเปิดเผยว่าชายคนนั้นคือสายลับของพวกเขาที่แทรกซึมเข้าไปในองค์กรอาชญากรรม ที่หน่วยงานเขาสืบสวนกับหน่วยอาชญากรรมพิเศษแห่งชาติมานาน จากนั้นฟอร์เก้ก็ได้ส่งรูปมิลานให้กับเทีย และบอกถึงประวัติของมิลานว่าภายนอกนั้นมันเป็นนักธุรกิจใจกว้าง แต่เบื้องลึกเบื้องหลังนั้นมันลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในสแกนดิเนเวีย และยังมีธุรกิจที่ปกปิดเรื่องสกปรกไว้อีกเยอะ ซึ่งตัวของมันเป็นคนเจ้าเล่ห์จับตัวยาก พวกตำรวจเข้าใกล้หลายรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจับตัวได้สำเร็จสักครั้ง จากนั้นฟอร์เก้ก็เสนอแผนการต่อว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่แทรกซึมเข้าไปโดยตรง แต่จะให้เทียเข้าไปตีสนิทกับแอชลีย์ซึ่งเป็นภรรยาของมิลานครับเพราะว่าแอชลีย์ใช้ชีวิตอย่างดี สุขสบายจากเงินของมิลาน เขาจึงมั่นใจว่าเธอต้องรู้เรื่องธุรกิจสกปรกของมิลาน 100% โดยบทบาทของเทียจะไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา แต่จะเป็นเพื่อนที่แอชลีย์ฝันอยากมีมาตลอด ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ฟอร์เก้ก็มอบหมายตัวตนปลอมให้กับเทีย เป็นช่างอัญมณี เนื่องจากว่าแอชลีย์เคยเป็นช่างทองมาก่อน แต่ก็ต้องลาออกเพราะตั้งท้อง และเทียต้องเป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับแฟชั่นหรูที่ลูกค้าต้องนัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้น โดยข้อแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ ถ้าเกิดภารกิจในครั้งนี้สำเร็จเนี่ย เจนเซ่นจะรับเทียเข้ามาร่วมทำงานในหน่วยข่าวกรองตำรวจด้วย หลังจากเหตุการณ์ยาเสพติดบนเครื่องบิน มิลานก็ได้ข่าวจากนิโก้ว่าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถส่งเงินออกนอกประเทศได้ และเอริกลูกค้ารายใหญ่ก็กำลังต้องการสินค้า และคงจะทนต่อได้อีกไม่นานนัก ในเวลาต่อมาเทียและฟอร์เก้ก็ได้แอบไปดูแอชลีย์ที่กำลังใช้เวลากับเพื่อนไฮโซ และอยู่กับลูกสาวในสนามเด็กเล่นไปด้วย ด้านเทียที่จับตามองแอชลีย์อยู่ก็ได้บอกกลับไป ว่าเธอเป็นแค่ช่างอัญมณีไม่ได้เพราะแม้ว่าตัวของแอชลีย์จะใส่สร้อยหรูหราเยอะแยะก็จริง แต่เธอก็ยังใส่สร้อยข้อมือห่วยๆที่ลูกสาวทำให้ หลังจากวันนั้นเทียก็คอยฝึกซ้อมการสร้างเครื่องประดับ ตั้งใจอ่านหนังสือเกี่ยวกับอัญมณี สร้างตัวตนใหม่ในชื่อซาร่า หัดแต่งหน้าแต่งตัวให้เป็นสาวที่ดูมีความมั่นใจ ซึ่งเธอก็ใช้ชีวิตในฐานะซาร่าลินนิมันครับ และได้ไปเจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายาขอบ และเล่าเรื่องต่างๆ จากประวัติปลอมที่ได้มา แต่แล้วอาเมดชายที่มาจากชมรมบำบัดยาเสพติดเช่นเดียวกันเนี่ยก็เข้ามาทักทายเทียโดยเรียกชื่อจริง และยังได้บอกเรื่องเทียที่เคยเรียนโรงเรียนตำรวจมาด้วย แต่เทียก็แสร้งทำเป็นไม่รู้จักครับ อาเมดจึงถามไปว่าทำไมต้องโกหกด้วย พอเข้าไปนั่งด้วยมันก็ทำให้เทียหัวเสียไม่น้อย เนื่องจากว่าตอนนี้ชีวิตส่วนตัวของเธอเนี่ยมันกำลังปะปนกับเรื่องงานอยู่ครับ หลังจากนั้นเทียก็ไปเจอกับฟอร์เก้ที่นั่งรออยู่ ฟอร์เก้ได้บอกว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่สายลับ พร้อมกับส่งบัตรประชาชนปลอมมาให้ แม้ว่าเทียจะไม่มั่นใจแต่ว่าเธอก็ไม่กล้าพูดออกมาครับ ทันใดนั้นอาเมดก็ได้เข้ามาข้างในร้าน และได้มานั่งข้างฟอร์เก้กับเทีย แน่นอนครับว่างานนี้เทียก็ตกตะลึงไม่น้อย ก่อนที่ฟอร์เก้จะอธิบายไปว่าในความเป็นจริงแล้ว อาเมดที่เทียหมายถึงเนี่ยชื่อจริงก็คือยาซิน ซึ่งเป็นคนของเขา และเราก็ได้รู้ว่ายาซินเป็นคนที่คอยประสานงานระหว่างเทียกับหน่วยข่าวกรองตำรวจให้ครับ หลังจากฟอร์เก้กลับไป ยาซินก็หันมาชมเทียว่าเมื่อกี้ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะ แต่เขาจำเป็นต้องทำตัวน่ารำคาญ เพราะว่าฟอร์เก้สั่งให้เขาเล่นงานเทียให้หนักครับ ซึ่งมันก็เป็นการพิสูจน์ว่าเทียจะรับมือได้ไหม เทียจึงสวนกลับว่ามันโคตรน่ารำคาญ จากนั้นยาซินก็พาเทียไปยังอพาร์ตเมนต์ เรียกได้ว่าอพาร์ตเมนต์นี้โคตรหรูหราและโคตรแพง แตกต่างจากสิ่งแวดล้อมเดิมที่เทียเคยอยู่มาก่อนหน้านี้ เทียถามกับยาซินว่าเจ้าหน้าที่ที่ตายบนเครื่องบินเนี่ยเป็นฝีมือของมิลานจริงไหม ยาซินก็บอกกลับไปว่ามิลานไม่เคยลงมือฆ่าใคร แต่จะมีคนจัดการให้กับมัน ตัดภาพไปด้านแอชลีย์ที่กำลังอาบน้ำก็ได้ยินเสียงสามีคุยโทรศัพท์กับบัมบี้ครับ มิลานบอกให้บัมบี้ใจเย็นและเขาจะไปหาตอนนี้ ซึ่งก่อนไปมิลานก็ได้มาบอกภรรยาไว้ ซึ่งเธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่ในความเป็นจริงเธอเป็นห่วงมิลานมากครับ ต่อมามิลานก็รีบเข้าไปหาบัมบี้น้องชายเขา ที่ตอนนี้กำลังจ่อปืนใส่นิโก้เอาไว้ และได้สลับไปมาจ่อระหว่างเขากับนิโก้ไปด้วย ด้านมิลานพยายามบอกให้บัมบี้ใจเย็น เนื่องจากต้นเหตุของเรื่องนี้ก็คือบัมบี้กับโอมาที่ทำให้ธุรกิจต้องวุ่นวายครับ แต่บัมบี้ก็ไม่ยอมรับเพราะว่าเขาแค่ทำตามคำสั่งของมิลานเท่านั้น ก่อนจะร้องไห้ออกมา จะเห็นได้ว่าตอนนี้สติของบัมบี้เนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ในตอนนั้นมิลานจึงดึงบัมบี้เข้ามากอดไว้ เพื่อให้เขาใจเย็นและกลับมามีสติอีกครั้ง จากนั้นมิลานก็กลับบ้านมาพร้อมกับเสื้อที่เปื้อนเลือดครับ ด้านภรรยาก็เป็นคนลงมือซัก ซึ่งตัวเธอก็มีสีหน้าครุ่นคิด วันต่อมาเทียก็ได้รับการติดต่อว่าตอนนี้แอชลีย์อยู่ที่ร้านเสริมสวยกับเพื่อนและโซเฟียก็มาด้วย ด้านเทียเลยทำเป็นเข้ามาใช้บริการ ซึ่งตัวเธอก็ล่อให้โซเฟียเข้ามาสนใจเครื่องประดับที่เธอใส่มาในวันนี้ ก่อนจะถอดวางไว้ให้พนักงานในร้านเสริมสวยเนี่ยดูแลข้อมือของเธอต่อครับ ด้วยความเป็นเด็กโซเฟียก็ได้หยิบสร้อยข้อมือทองไปให้กับแม่ดูแอชลีย์ที่เห็นแล้วจึงรีบพาโซเฟียนำสร้อยมาคืนให้ ในตอนแรกแอชลีย์ก็ไม่ได้ไว้ใจในตัวของซาร่าหรือว่าเทียครับ ในตอนนั้นซาร่าเองก็แสดงตัวว่าเธอเป็นแค่ช่างอัญมณีน่ะพร้อมกับให้นำบัตรร้านเอาไว้ หลังจากอ่อยเหยื่อใน step แรกไปแล้ว พอกลับมาซาร่าก็ได้เข้าไปคุยกับฟอร์เก้และยาซิน ซึ่งฟอร์เก้ก็ไม่พอใจนักที่เทียไม่ตีสนิท เทียจึงย้ำกลับไปว่าคนอย่างแอชลีย์เนี่ยเคยชินกับการถูกปฏิบัติแย่ๆใส่ครับ นั่นเลยแปลว่าการเข้าหาหรือว่าการประจบมันจะทำให้น่าสงสัยมากกว่าเดิม ยาซินเองก็ยืนยันกับฟอร์เก้ไปว่าตัวของเทียเดินเกมได้ถูกต้องแล้วเพราะว่าตอนนี้แอชลีย์เพิ่งเข้าดูอินสตาแกรมและจองคิวร้าน วันต่อมาเทียก็ได้กลับเข้าสู่ตัวตนซาร่าซึ่งผมก็จะขอเรียกซาร่าละกันนะครับ ส่วนฟอร์เก้กับยาซินก็กำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิด จะเห็นได้ว่าซาร่าต้อนรับแอชลีย์เข้าร้านอย่างเป็นมิตร และขายสร้อยให้กับเธอ เรียกได้ว่าตอนนี้บรรยากาศในร้านโคตรกดดัน แต่สุดท้ายซาร่าก็สามารถติดต่อส่วนตัวกับแอชลีย์ได้สำเร็จครับ และได้ชวนเธอมาร่วมงานเลี้ยงสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าประจำร้าน แถมยังพูดเกริ่นให้ตัวเธอเนี่ยมาโปรโมทเครื่องประดับในร้านให้อีกด้วย ส่วนด้านฟอร์เก้และหน่วยข่าวกรองตำรวจตอนนี้ก็ได้ไปขออนุญาตศาลในการดักฟังแอชลีย์แม้ว่าเธอจะเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการในการต่อยอดให้หน่วยข่าวกรองตำรวจสามารถสืบเรื่องของมิลานได้ครับเมื่อศาลเห็นว่ามีประโยชน์ก็อนุมัติส่วนด้านมิลานก็ได้เข้าไปเจอกับบัมบี้ในห้องพักเขาแต่ตอนนี้บัมบี้ก็มีสภาพซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเขาจึงไล่น้องชายไปอาบน้ำแล้วระหว่างนั้นก็ช่วยจัดการงานบ้านไปด้วยต่อมามิลานก็ได้ไปหาภรรยาเขาซึ่งเธอก็กำลังคุยกับเพื่อนไฮโซที่ได้เชียร์ให้ตัวเธอไปร่วมงานเลี้ยงของซาร่าครับและเป็นอินฟลูเอนเซอร์โปรโมทเครื่องประดับในร้านแม้ว่าเธอจะอยากทำแต่เธอก็ได้บอกไปว่ามิลานไม่ต้องการให้มีคนสนใจเธอในโลกอินเทอร์เน็ตมากเกินไปเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันมิลานได้สั่งห้ามภรรยาว่าอย่ารับส่วนด้านเทียก็ไปเจอกับยาซินเพื่อซักซ้อมก่อนการไปเจอกับแอชลีย์ในงานเลี้ยงโดยภารกิจในครั้งนี้เธอต้องเข้าถึงโทรศัพท์ของแอชลีย์และทำการติดตั้งแอปดักฟังของตำรวจใส่ไว้พร้อมลบข้อความที่ส่งแอปดาวน์โหลดมาเพื่อปิดจ็อบงานนี้ วันต่อมาแอชลีย์ก็ได้พาโซเฟียมายังร้านของซาร่าที่กำลังจัดงานเลี้ยงบรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างราบรื่นจะเห็นได้ว่าตอนนี้แอชลีย์เริ่มถูกใจในตัวของซาร่าขึ้นมาซะแล้วเนื่องจากทั้งสองคนเริ่มคุยกันถูกคอครับระหว่างการพูดคุยซาร่าก็ถามเรื่องโปรโมทกับแอชลีย์เธอก็ปฏิเสธกลับไปเนื่องจากว่าสามีเธอไม่อนุญาตครับเมื่อได้ยินแบบนั้นซาร่าก็ได้กู่เรื่องแฟนเก่าขึ้นมาซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องสมมุติเธอบอกว่าเธอเคยมีแฟนจอมบงการเช่นกันนั่นจึงทำให้เธอเลือกจะย้ายไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่ดูไบซึ่งคำพูดนี้มันก็สะกิดใจของแอชลีย์และทำให้เธอรู้สึกดีกับซาร่ามากขึ้นกว่าเดิมในเวลาต่อมาซาร่าก็ได้พาแอชลีย์มาลองเครื่องประดับและจะใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปให้เมื่อได้โทรศัพท์มาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำการส่งแอปเข้ามาติดตั้งแต่ทว่าระหว่างติดตั้งมิลานก็ติดต่อเข้ามาแอชลีย์เองก็ต้องรีบรับซึ่งมิลานก็ได้ตามเมียและลูกกลับบ้านไปเมื่อแอปยังโหลดไม่เสร็จแล้วข้อความยังไม่ได้ลบซาร่าที่ฉลาดก็ได้อ้างไปว่าสองแม่ลูกยังไม่ได้รับของขวัญจากงานเลี้ยงก่อนจะรีบไปหลังร้านและนำสร้อยใส่ถุงมาให้ซาร่าได้สวมสร้อยข้อมือให้กับโซเฟียและอาสาจะถ่ายรูปให้หลังจากได้โทรศัพท์มาแล้วก็สามารถลบข้อความได้เรียบร้อยแต่ว่าแอปมันก็ยังติดตั้งไม่เสร็จซึ่งในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับเนื่องจากว่าแอชลีย์ได้ชวนซาร่าไปเที่ยวด้วยกันในสุดสัปดาห์นี้ทางด้านมิลานก็ได้ไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับบัมบี้น้องชายเขาบัมบี้ก็แนะนำชายที่อยู่ในสนามซึ่งก็คือโทมัสเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เคยตัวเล็กแต่ว่าตอนนี้สูงมากแล้วแต่มิลานก็เอะใจบางอย่างขึ้นมาเนื่องจากว่าเห็นเอลิกยืนอยู่ข้างสนามเขาจึงเดินเข้าไปหาเอลิกซึ่งเอลิกก็บอกว่าตอนนี้ตัวมันไม่ได้อยากได้เงินคืนแต่อยากได้ของมากกว่าและนี่ก็เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้วหลังจากดูการแข่งเสร็จมิลานก็ได้ชวนบัมบี้น้องชายเขามากินอาหารเย็นที่บ้านกับลูกเมียเมื่อมิลานเห็นสร้อยข้อมือของโซเฟียแอชลีย์ก็ยอมรับว่าซาร่าเป็นคนให้มาครับงานนี้บรรยากาศจึงเงียบลงบัมบี้จึงชวนโซเฟียไปเต้นเพื่อหวังว่าจะให้บรรยากาศมันดีขึ้นครับส่วนมิลานก็ได้ขอโทรศัพท์ของภรรยาไปเปิดเพลงฟังแต่ในความเป็นจริงแล้วเขานำไปตรวจสอบเกี่ยวกับข้อมูลของซาร่าครับส่วนด้านเทียที่กำลังกินมื้อค่ำในร้านเล็กๆไม่นานนักฟอร์เก้ก็ได้เข้ามาคุยด้วยเขาบอกกับซาร่าว่าให้พักเรื่องการดักฟังไปก่อนให้ไปโฟกัสเรื่องการตีสนิทกับแอชลีย์แทนครับพร้อมกับเตือนให้เธอระวังตัว พอสุดสัปดาห์มาถึงแล้วซาร่าก็ไปเจอกับแอชลีย์ที่บ้านของ EB ซึ่ง EB เนี่ยก็เป็นเพื่อนของแอชลีย์ครับนอกจากนี้ก็ยังมีปาติเซียมาด้วยหลังเปลี่ยนชุดเซ็กซี่เรียบร้อยพวกเขาก็ได้ไปคลับกันโดยระหว่างการแต่งหน้าแอชลีย์ก็บอกว่าเธอเนี่ยอยากเป็นเหมือนกับซาร่าครับที่มีทั้งเงินมีทั้งธุรกิจเป็นของตัวเองแถมทั้งสองคนยังมีจุดร่วมกันคือการมีแม่ใจร้ายเมื่อเข้ามาในคลับจะเห็นได้ว่าซาร่าเนี่ยดูไม่คุ้นชินเลยแม้แต่น้อยแต่แอชลีย์ก็บอกว่าสบายใจได้เลยในตอนที่ทุกคนกำลังปาร์ตี้กันนั้นมิลานบัมบี้และนิโก้ก็ได้เข้ามาร่วมสนุกด้วยด้านซาร่าก็แนะนำตัวเองอย่างเป็นมิตรและเป็นธรรมชาติครับแต่มิลานที่ระแวงก็ได้แอบมองซาร่าอยู่ตลอดเมื่อปาร์ตี้เริ่มพีคทุกคนก็เริ่มเสพแป้งกันโดยในตอนที่แอชลีย์เอาโทรศัพท์มาวางไว้ซาร่าก็ตั้งใจจะหยิบแต่ทว่าตอนนั้นบัมบี้ก็ยื่นแป้งมาให้ซึ่งตัวของเธอก็ครุ่นคิดแต่สุดท้ายเธอก็ต้องไปแจมด้วยเพื่อเป็นการเข้าสังคมหลังจากนั้นซาร่าที่ได้โอกาสก็รีบหยิบโทรศัพท์ของแอชลีย์ใส่กระเป๋าและขอตัวไปห้องน้ำเธอพยายามพ่นยาออกมาจากจมูกพร้อมกับบอกให้ยาซินรีบส่งแอปมาดาวน์โหลดตอนนี้ไม่นานเกินรอซาร่าก็สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างเสร็จสรรพครับโดยในตอนออกไปล้างมือเนี่ยมิลานก็ได้เข้ามาบอกว่าตัวเธอไม่จำเป็นต้องฝืนอีกต่อไปแล้วในการเข้าสังคมกับแอชลีย์ไม่ต้องให้ของแพงกับโซเฟียพร้อมกับส่งสร้อยข้อมือคืนไปให้ด้านซาร่าก็ทำทีไปตกลงและได้ตีเนียนเข้าไปวางโทรศัพท์คืนให้กับแอชลีย์ก่อนจะบอกลาแอชลีย์และบอกว่าตอนนี้เธอเหนื่อยมากแล้วหลังจากเดินสวนกับมิลานออกไปแอชลีย์ก็รู้สึกได้ว่ามิลานคงไปพูดจาไม่ดีกับซาร่า 100% โดยในตอนที่ซาร่ากลับไปหาทีมผมก็จะขอเรียกเธอว่าเทียเช่นเดิมนะครับเทียได้กลับไปหาฟอร์เก้และหน่วยข่าวกรองตำรวจซึ่งเทียก็บอกว่ามิลานได้เข้ามาไล่เธอแบบตรงๆครับด้านเจนเซ่นที่เป็นหัวหน้าก็ได้เข้ามาคุยกับฟอร์เก้เขาคิดว่าเทียคงจะไม่สามารถไปต่อได้แล้วเพราะพวกเขาเร่งเร้าเธอหนักมากเกินไปฟอร์เก้จึงสวนกลับว่าเทียทำได้ดีและตอนนี้เธอก็สามารถติดตั้งแอปได้เรียบร้อยเทียยืนยันว่ามิลานเนี่ยมันแค่สร้างอาณาเขตของมันเท่านั้นนั่นเลยแปลว่าเธอจะทำงานนี้ต่อให้เสร็จและขอให้เชื่อมือเธอครับตัดไปที่แอชลีย์ก็โคตรหัวเสียกับการโดนจำกัดพื้นที่ในครั้งนี้มิลานพยายามถามเธอว่าซาร่าเสนอเงินให้กี่หมื่นจากการไปโพสต์โปรโมทพร้อมกับยื่นเงินไปให้แต่ว่าแอชลีย์ก็ไม่ได้ต้องการอยู่แล้วเนื่องจากว่าสิ่งที่ตัวเธอต้องการเนี่ยมันไม่ใช่เงินแต่มิลานก็ไม่เคยเข้าใจเธอเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพไปที่หน่วยข่าวกรองตำรวจ พวกเขาก็กำลังดักฟังโทรศัพท์ของแอชลีย์ที่ตอนนี้เธอกำลังทะเลาะกันกับมิลานอยู่ครับ ซึ่งก็พบว่าแอชลีย์ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เธอได้ปาข้าวของใส่มิลาน แน่นอนว่าเทียที่ได้ฟังบทสนทนาในครั้งนี้ มันก็ทำให้ตัวเธอเนี่ยถึงกับช็อกราวกับว่าเธอเป็นต้นเหตุของความร้าวฉานในครั้งนี้ แต่ฟอร์เก้ก็ได้ปลอบเธอและชื่นชมว่าตัวเธอเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว ที่สามารถเข้าใกล้ชีวิตของมิลานได้สูงสุดขนาดนี้ และเรื่องราวใน EP 1 กับ EP 2 ก็จบลงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไป EP 3 กับ 4 จะเข้มข้นขนาดไหน ก็กดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับ